สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Thinking New จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี จะมานำเสนอนวัตกรรมเตาเผาไร้มลพิษ ผลิตพลังงานครับ
โดยที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ จากที่เราได้หาข้อมูล ในสภาวะปัจจุบันเรามีขยะที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก เพราะขยะประเภทนี้ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ โดยขยะประเภทนี้จะมีวิธีการกำจัดอยู่สองแบบ คือการฝังกลบและการเผา พวกเราจึงเกิดไอเดียที่ว่าเราจะเผายังไงให้ไม่มีมลพิษ หรือเกิดมลพิษน้อยที่สุดและยังได้พลังงานจากการเผาด้วยค่ะ
โอเคนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของเจ้าตัวเตาเผาไร้มลพิษผลิตพลังงานนะครับ นี่คือหน้าตาของนวัตกรรมของพวกเรานะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เจ้าตัวเตาเผานะครับทำงานยังไงนะครับผม โอเคนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเจ้าตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เจ้าตัวเครื่องนะครับ มีแหล่งพลังงานอยู่ทั้งหมด สาม แหล่งนะครับ คือ หนึ่ง เลยครับ มาจากตัวโซลาร์เซลล์นะครับ สอง นะครับ มาจากไฟบ้านนะครับ สาม ครับ มาจากตัวเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ส่วนของตัวเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ เราจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนการทำงานของมันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ บริเวณใส่ขยะนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด สอง บริเวณนะครับ คือสามารถใส่ได้ทั้งบริเวณทั้งข้างหน้าและบริเวณข้างหลังนะครับผม เมื่อเราใส่ขยะเสร็จนะครับ เราก็ไปกดปุ่มนะครับ ที่บริเวณปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม เมื่อเรากดปุ่มนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มการทำงานนะครับผม โดยที่ไฟฟ้านะครับ ก็จะถูกจ่ายไปที่บริเวณขดลวดนะครับผม เมื่อจ่ายไปที่ขดลวดนะครับผม ขดลวดนะครับ ก็จะร้อนนะครับ เมื่อขดลวดร้อนนะครับ ขยะมาสัมผัสโดนกับเจ้าตัวขดลวดนะครับผม ก็จะเกิดการเผาไหม้นะครับผม ในการเผาไหม้นะครับจำเป็นต้องมีออกซิเจนนะครับผม เราจึงได้ออกแบบมีรูข้างล่างนะครับ และก็บริเวณพัดลมนะครับ เพื่อดูดเอาอากาศนะครับ เข้ามาในห้องเผานะครับผม และต่อมานะครับ เราได้ทำการติดเจ้าตัวเซ็นเซอร์วัดฝุ่นนะครับ เพื่อวัดฝุ่นนะครับ ที่ปล่อยออกมาจากตัวเครื่องนะครับผม และเราได้ทำการติดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ที่เกิดในบริเวณของห้องเผานะครับผม และเอาค่านะครับของเจ้าตัวสองเซ็นเซอร์นะครับ มาแสดงผลที่บริเวณของจอแสดงผลนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เมื่อเกิดการเผาไหม้นะครับ ก็จะเกิดพลังงานความร้อนนะครับ โดยที่พวกเราไม่อยากให้พลังงานความร้อนที่ได้มานะครับ ศูนย์หรือศูนย์เปล่าไปนะครับผม เราจึงได้ไปนำเจ้าตัววัสดุเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ มาใส่ในตัวเครื่องนะครับ โดยเจ้าตัวเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ มีคุณสมบัติในการแปลงค่าความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับผม เมื่อแปลงพลังงานความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ถูกจัดเก็บไว้ในบริเวณส่วนของแบตเตอรี่นะครับผม ในส่วนนี้คือหน้าตาของเจ้าตัวเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ นี่คือส่วนเมื่อเราเกิดการเผาไหม้นะครับ เผาขยะนะครับ คนเราก็จะพูดถึงมลพิษนะครับ เมื่อพูดถึงมลพิษนะครับ ก็ เราก็ได้ทำการนะครับ เอาตัวฟิลเตอร์นะครับ มาใส่ในตัวเครื่องนะครับผม นี่คือหน้าตาของเจ้าตัวฟิลเตอร์ทั้งสามตัวนะครับผม โดยเจ้าตัวฟิลเตอร์ทั้งสามตัวเนี่ยครับ มีคุณสมบัติในการกรองฝุ่นนะครับ หรือมลพิษนะครับ ได้ถึง สองจุดห้า พี เอ็ม นะครับ และยังสามารถกรองหรือดูดกลิ่นขยะนะครับ ได้อีกด้วยนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เมื่อเราทำการเผาเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็จะเกิดขี้เถ้านะครับผม เมื่อเกิดขี้เถ้านะครับ เราจะทำยังไงกับมันต่อนะครับผม โดยเราไปศึกษามาว่าขี้เถ้านะครับ สามารถใช้ในกลุ่มของเกษตรกรได้นะครับ โดยที่เกษตรกรนะครับ สามารถเอาไปให้ไปผสมกับดินนะครับ ให้ต้นไม้ได้นะครับ โดยขี้เถ้านะครับ จะช่วยให้ต้นไม้นะครับ ออกดอกออกผลได้ดีนะครับ และอีกหนึ่งประโยชน์เลยนะครับ ก็คือสามารถไล่แมลงได้ด้วยนะครับผม
กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับ เพราะว่าผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรต้องเผาขยะเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เปลือกข้าว เปลือกผลไม้ และอื่นๆที่ก่อให้เกิดมลพิษ จึงจำเป็นต้องใช้เครื่องเผาขยะไร้มลพิษของเรา เพราะเครื่องเผาขยะไร้มลพิษของเรานั้น นอกจากจะไม่ทำให้เกิดมลพิษจากการเผาแล้ว อีกทั้งยังได้พลังงานไฟฟ้าอีกด้วยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ